สวัสดีครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยครับว่าไอ้เรื่องการสร้างภาพลักษณ์ปลอมๆปกปิดเรื่องเสียๆหายๆที่ฉาวโฉ่ภายในประเทศเขมรนี่ต้องยกให้เขาจริงๆครับอุตส่าห์ตีเนียนเลยครับแห่แชร์คลิปฝรั่งหัวใจขแมมาโปรโมทการนั่งรถตุ๊กๆเที่ยวเขมรที่มาดูครับเนี่ยครับก๊อปแม้กระทั่งชื่อเรียกตามแบบไทยเราเลยครับเรียกตุ๊กๆทับศัพท์เลยครับแล้วก็ให้ฝรั่งหัวใจขแมครับเขาป่าวประกาศเชิญชวนเที่ยวเขมรด้วยรถตุ๊กๆให้เที่ยวอย่างสบายใจอย่างมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความปลอดภัยในการเที่ยวเขมรครับเขาก็สื่อให้เห็นเลยครับว่ายิ่งไม่ต้องกลัวเข้าไปใหญ่เลยครับแต่จนแล้วจนรอดครับแผนการโปรโมทเที่ยวเขมรด้วยรถตุ๊กๆเขมรนะครับก็ดูเหมือนว่าจะพังไม่เป็นท่าซะแล้วครับงานนี้เพราะดันมีข่าวใหญ่ที่ทางสื่อเขมรเองครับเขาก็ได้ออกมาเตือนกันเองซะอีกครับว่าตอนนี้ครับขอให้คนขับรถตุ๊กๆเขมรระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยเนื่องจากว่าในตอนนี้ครับก็ได้มีแก๊งปากระจกรถระบาดหนักมากๆเลยครับแถมยังได้มีการดักจี้ดักปล้นเพราะอย่างยิ่งรถตุ๊กๆนี่เป็นเป้าหมายของแก๊งนี้เลยครับซึ่งก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบางคนนี่ก็ถึงกับสาหัสกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าจังหวะนี้โบ๊ะบะสุดๆครับแผนโปรโมทที่จะก๊อปรถตุ๊กๆของไทยเราครับส่งเสริมการท่องเที่ยวเขมรเรียกได้ว่าพังไม่เป็นท่าซะแล้วครับและอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ตอกย้ำได้อย่างดีเกี่ยวกับมุมมองของคนเขมรเขาครับหลายเม้นเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ที่ได้ออกมาสาปแช่งสำนักข่าวเขมรที่นำเสนอข่าวนี้ซะงั้นครับมีหลายคอมเมนต์เลยทีเดียวครับที่ก็ให้ออกมาลบคลิปออกมาปิดข่าวแบบด่วนๆกันเลยครับและสำหรับรายละเอียดความฉาวของชาวเขมรในเรื่องราวนี้ครับแอดก็ได้รวบรวมแล้วก็ได้สรุปนำมาฝากให้กับแฟนๆกันด้วยครับสำหรับเรื่องราวนี้ครับแอดขออนุญาตเกริ่นซะหน่อยนะครับจะได้เห็นภาพรวมเห็นวิธีการอย่างชัดเจนของทางเขมรเขาครับอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเขมรในตอนนี้ครับขึ้นชื่อสุดๆเลยครับในเรื่องของความอันตรายในการมาเที่ยวประเทศกัมพูชาซึ่งก็มาจากข่าวคราวของพวกแก๊งสแกมเมอร์พวกแก๊งลักพาตัวที่โดนทางเกาหลีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อเกาหลีนี่เปิดโปงต่อสายตาชาวโลกเอาไว้ซะยับเยินเลยครับจนสถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าแทบไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนได้เดินทางมายังกัมพูชากันแล้วครับและอย่างที่แอดได้เคยนำเสนอไปครับกับภาพบรรยากาศภายในสนามบินเตโชที่ก็โล่งสุดๆจนเขมรเองนี่ต้องขนเอาเรือมาโชว์เอารถมาขายในสนามบินกันแล้วครับจนมาถึงเรื่องราวในล่าสุดครับที่มีการชิงโชคแจกบ้านแจกรถที่เขมรเขาลงทุนอยากจะให้คนมาเที่ยวในสนามบินเพิ่มแต่ถ้าสังเกตกันดีๆครับพักหลังๆเนี่ยครับก็ดูเหมือนว่าจู่ๆเองก็ได้มีฝรั่งหัวใจขแมนี่ก็แห่กันมาทำคลิปอวยสนามบินเตโชว่าสวยว่าใหญ่โตสร้างภาพสวยงามให้เขมรดูน่าเที่ยวและปลอดภัยไม่เหมือนกับในข่าวแล้วก็รวมไปถึงโชว์การไปเที่ยวในเขมรด้วยครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับแหมดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นแผนการโปรโมทของทางเขมรที่ฝรั่งหน้าเดิมๆเนี่ยแหละครับหลังจากที่โชว์สนามบินเสร็จก็โชว์การไปเที่ยวในเขมรเรียกได้ว่าทำคลิปอวยเขมรกันแบบฉ่ำๆเลยครับและอย่างที่ได้เกริ่นไปครับกับแผนการโปรโมทการท่องเที่ยวเขมรล่าสุดที่ฝรั่งหัวใจขแมเขาพยายามจะสื่อให้เห็นเลยครับว่าแม้แต่การเที่ยวกลางคืนในเขมรก็ปลอดภัยแล้วก็สนุกสนานมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโชว์ให้เห็นถึงการนั่งรถตุ๊กๆเที่ยวในกัมพูชาซะเลยครับแล้วดูครับเรียกทับศัพท์ซะด้วยครับตุ๊กตุ๊ก Rider in Cambodia และระหว่างที่เขานะครับนั่งอยู่บนรถตุกๆเนี่ยครับแหมช่างบังเอิญซะเหลือเกินครับก็มีวัยรุ่นชาวกัมพูชาเข้ามาทักทายกันอย่างเป็นมิตรพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแบบบังเอิญจริงๆครับซึ่งลองคิดดูตรรกะง่ายๆครับถ้าเรากำลังอยู่บนรถตุกๆครับแล้วอยู่ๆมีคนขับมอเตอร์ไซค์ตามเพื่อที่จะมาทักทายมาพูดคุยมันก็คงเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆครับแต่ก็ดูเนี่ยครับบรรยากาศนี่สนุกสนานร่าเริงกันซะจริงๆครับดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นการเตรียมกันครับและเนี่ยครับคือมุมมองที่ทางฝรั่งหัวใจขแมร์เขาพยายามจะโปรโมทให้เห็นว่ากัมพูชานี่เขาปลอดภัยครับแต่ถ้ามาดูความเป็นจริงครับที่แม้กระทั่งสื่อเขมรภายในประเทศเองพวกเขาก็ยังนำเสนอข่าวนี้เลยครับและที่แอดบอกว่าจังหวะโบ๊ะบ๊ะกันซะเหลือเกินครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เพียงไม่นานก็ได้มีสำนักข่าวของเขมรที่ได้ตีข่าวใหญ่โตเลยครับออกมาเตือนคนขับรถสามล้อในเขมรครับว่าช่วงนี้อยากจะให้ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษและหลีกเลี่ยงการขับเข้าไปยังตอกซอกซอยที่ดูมืดที่ดูเปี่ยวเพราะเมื่อสามวันที่ผ่านมาครับได้มีแก๊งปากระจกรถของชาวเขมรครับพยายามจะจี้จะปล้นดักทำร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล็งเป้าหมายไปที่รถตุกๆครับและจากเหตุการณ์นั้นครับก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบางรายนี่ถึงกับสาหัสกันเลยทีเดียวครับซึ่งเอาจริงๆนะครับดูจากภาพรายงานข่าวนี่ถ้าจะถามว่ามันเปี่ยวมันมืดมากไหมก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นครับเพราะว่าจากภาพที่เกิดเหตุภาพรายงานข่าวของทางสื่อเขมรครับก็เป็นลักษณะเหมือนซอยหมู่บ้านคนรวยด้วยซ้ำไปครับที่เรียกได้ว่าก็อยู่กลางชุมชนกันเลยทีเดียวครับแถมที่สำคัญครับแหมแอดนี่จับโป๊ะได้เต็มๆเลยครับที่ฝรั่งเขมรเขาเรียกรถตุกๆแต่ในสื่อเขมรครับเขาไม่ได้ใช้คำนี้เลยครับและสำหรับภาษาเขมรครับที่เขาใช้เรียกรถสามล้อนะครับจากที่แอดได้ไปหาข้อมูลมาครับเขาก็จะออกเสียงว่ากองใบครับและเนี่ยครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับฝรั่งหัวใจเขมรนี่พยายามจะโปรโมทพยายามจะสื่อว่านั่งรถตุกๆในเขมรปลอดภัยแต่พอมาดูเรื่องราวความเป็นจริงครับที่สื่อเขมรเขาได้รายงานเอาไว้ครับต้องบอกว่าเนี่ยครับแผนโปรโมทนี่ยับเลยครับจับโป๊ะกันได้เต็มๆเลยครับซึ่งอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ต้องบอกว่าสุดมันเหลือเกินครับสำหรับมุมมองความคิดเห็นของคนเขมรอย่างที่ได้เกริ่นไปครับพวกเขาเองก็มีการรณรงค์ให้ปิดข่าวเรื่องนี้กันแบบด่วนๆจีกันเลยครับรวมไปถึงอีกมากมายหลากหลายมุมมองของคนเขมรครับที่แอดก็ได้นำมาฝากให้กับแฟนๆครับเอาละครับจากเรื่องราวนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองความรู้สึกของพวกเขากันหน่อยครับโดยเราไปเริ่มกันที่เมนแรกกันเลยครับผมว่านักข่าวควรปกปิดใบหน้าของผู้ที่เสียหายที่พวกเขากำลังถูกสัมภาษณ์อยู่เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้พวกเขาได้รับอันตรายได้และอีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับเนี่ยครับที่ก็เข้ามาตอกย้ำเลยครับว่าสังคมเขมรในตอนนี้ไม่ว่าที่ไหนก็มีคนติดยาอาศัยอยู่เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ไปอาศัยนอนตามวัดแล้วมาที่มุมมองถัดไปครับเนี่ยครับเมนนี้เข้ามาประชดประชันเลยครับว่าแน่นอนว่าชาวเขมรเรามีความกังวลเกี่ยวกับปัญหานี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังกำจัดพวกนี้ไม่ได้สักที คอยดูเถอะอีกไม่นานประเทศของเราก็จะมีนายกที่มาจากนักเลงพวกนี้แหละและอีกหนึ่งประสบการณ์ของชาวเขมรครับที่เขาเองก็ได้เข้ามาบอกเลยครับว่าฉันประหลาดใจมากๆที่ได้เห็นข่าวนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะฉันเองก็เพิ่งไปวิ่งส่งของมาเมื่อคืนนี้เองแถมยังโดนโจรปล้นโทรศัพท์ไปถึงสามเครื่องขนาดบอกว่าลูกป่วยมันก็ยังไม่ยอมและมาวันนี้ก็ได้ยินข่าวโจรขโมยของอีกแล้วบอกตรงๆในตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวมากที่ได้ยินข่าวโจรเขมรออกปล้นอยู่ทุกวันและต่อกันอีกหนึ่งเม้นต์ครับชาวเขมรคนนี้ครับเขาก็เข้ามาบอกเลยครับว่าทำไมเขมรต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้โดยเฉพาะข่าวนี้ถ้าเรายิ่งพูดดังเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำลายภาพลักษณ์ของประเทศเรามากเท่านั้นและมาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับที่ก็เข้ามาแชร์กันเองครับว่านอกจากพวกที่ติดยาก็ยังมีคนไร้บ้านทั้งชายทั้งหญิงเยอะมากผมว่าคนพวกนี้แหละที่เจ้าหน้าที่ควรลงไปดูโดยด่วนและมาต่อกันอีกหนึ่งเม้นต์ครับเม้นนี้ก็บอกว่าแม้แต่ในหมู่บ้านหรือในชุมชนของเขมรในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วและมาปิดท้ายกับอีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับที่เขาก็เข้ามาบอกอีกครับว่าสาเหตุหลักของเรื่องนี้ก็เพราะมาจากการใช้สารเสพติดผมขอพูดอย่างไม่อายเลยว่าถ้าเราไม่ล้มล้างระบบผู้นำประเทศในตอนนี้เขมรเราก็จะไม่มีความสงบสุขเอาล่ะครับและนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นและเรื่องราวที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆนะครับเนี่ยครับยิ่งอ่านคอมเมนต์ก็ยิ่งชัดเจนจริงๆครับความเป็นจริงที่คนเขมรได้ออกมาพูดถึงที่ช่างแตกต่างแล้วก็สวนทางกับภาพโปรโมทของฝรั่งหัวใจเขมรเขาเหลือเกินครับเนี่ยครับทำคลิปโปรโมทเชิญชวนคนเขมรเชิญชวนชาวต่างชาติให้มานั่งรถตุ๊กๆเที่ยวเขมรในช่วงกลางคืนแถมยังบอกอีกว่าแหมปลอดภัยซะด้วยครับแต่พอมาเจอข่าวนี้เข้าไปครับเนี่ยครับแม้แต่คนเขมรเองก็ยังหวาดผวาเลยครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ